จะให้คุณแบบว่าทำธุรกิจด้วยความแบบว่า คือปรับไปไวอ่ะ ก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกค้าอยากให้คนที่เข้ามาทำธุรกิจเนี่ยนะครับ ได้สินค้าแบบคุ้มค่าไปเลยนะซื้ออันนี้หนึ่งพันสองนะได้อันนี้อีกหนึ่งราคาพันสองเหมือนกันก็คือได้ไปเลยเนี่ยสองชิ้นนะคุ้มค่ามากๆทีนี้นะ ลองนึกดูดีๆว่ามีธุรกิจไหนไหมครับ มีธุรกิจไหนไหม ที่เรานึกออกว่าใช้เงินประมาณพันสองแล้วคุณสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้ มีไหม อ่ะขายข้าวไข่เจียวคุณว่าลงทุนเท่าไหร่ ขายลูกชิ้นปิ้งคุณว่าลงทุนเท่าไหร่ โอเคไหมครับขายไก่ย่างส้มตำคุณว่าลงทุนเท่าไหร่ นะอันนี้คือเรานึกถึงแบบว่าธุรกิจที่แบบว่าแบบตามข้างถนนเลยนะ โอเคไหม คุณอย่าเพิ่งไปนึกถึงว่าเปิดร้านโน้นร้านนี้ร้านนั้นพันสองเอาไปทำอะไรได้ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นนะ ทุกวันนี้นะผมเข้าใจว่าเศรษฐกิจนู่นนี่นั่นคือมันมันมันค่อนข้างฝืดแล้วก็คนก็ต้องการที่จะ save นะบางคนบอกว่าเบื่องานประจำอยากจะมาทำธุรกิจส่วนตัวแต่ว่าก็ไม่มีทุนนะหรือบางคนมีทุนก็อยากจะ save ไว้ไม่อยากจะเอาทุนเอาเอาเงินเนี่ยไปลงทุนเยอะเพราะว่าเสี่ยงกลัวเจ๊งไม่มีความรู้โอเคไหมครับแต่ว่านะธุรกิจ Droprich เนี่ยนะใช้ทุนน้อยมากๆแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือว่าคุณซื้อ ในครั้งแรกเนี่ยนะครับราคามันพันสองถูกต้องไหม คุณซื้อครั้งแรกพันสองถูกต้องไหมครับ ครั้งถัดไปมันครั้งถัดไปเป็นแบบนี้ สินค้าทุกตัวในระบบตรงนี้นะครับในครั้งถัดไปเนี่ยคุณซื้อราคา ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมครับ นะอันนี้คือข้อดีของบริษัทคือว่าหนึ่งคุณลงทุนเนี่ยน้อยนิดเพียงน้อยนิดแบบว่าไม่ต้องกลัวเจ๊งเพราะว่าเราซื้อสินค้าเราได้สินค้าไปทานโอเคไหมครับแต่ว่าข้อดีข้อที่สองคืออ่าข้อที่สองคือคุณจะได้ ไอ ดี ในการทำธุรกิจแล้วก็การสั่งซื้อสินค้าในครั้งถัดไปเนี่ยคุณซื้อได้ราคาครึ่งหนึ่ง ประหยัดมากๆนะคุ้มค่ามากๆยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น สินค้าสองตัวนี้ สมมติว่าครั้งแรกคุณซื้อพันสองใช่ไหมครับครั้งที่สองคุณจ่ายแค่หกร้อยคุณได้ไปเลยสองชิ้นดีไหมครับดีไหมคุ้มไหม ครั้งแรกคุณซื้อพันสองคุณโอ้ยคุณบอกว่าเฮ้ยใช้ดีแบบพี่ตาย reorder ซื้อซ้ำคุณจ่ายแค่หกร้อยคุณเอาไปเลยสองชิ้น เป็นไงคุ้มไหมครับ คุ้มมากๆนะ